เรากำลังเร่งรีบทำให้อยู่นะคะ ในส่วนของกองสองนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนแวะกลับมาทำบุญที่วัดเขาช่องลมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาถึงวัดเขาช่องลมได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ แต่ผู้มีจิตศรัทธาและความเลื่อมใสที่วัดเขาช่องลมก็ไม่น้อยกว่าฝนที่ตกลงมาเลยนะครับ ดูจากผู้ที่มาทำบุญในวันนี้เยอะมากทีเดียวครับ กองอำนวยการจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้บูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไปกราบไหว้บูชาขอพรของท้าวเวสสุวรรณนะครับ แถวมีความยาวมากเลยครับ เรื่องฝนตกไม่ใช่ปัญหาครับวันนี้บางคนก็จะมีเสื้อกันฝนและก็ร่มนะครับ แต่ก็ส่วนมากก็จะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันฝนเลยนะครับวันนี้ แต่มาด้วยความเลื่อมใสและมากราบไหว้ขอโชคขอลาภในท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขาช่องลมนะครับ และบริเวณด้านข้างของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นนะครับ ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้หาเช่าบูชาไว้
อืมตะกรุด
ถ้าหากใครมีความศรัทธาเลื่อมใสท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ควรพลาดนะครับ ที่วัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ